ไข่
อ๋อเอาซอสใส่ในไข่ อันไหนตอกไข่
ใช่
อันนี้พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย พี่ทำอะไรอยู่ อันนี้พี่ทำอะไรคะ ขุมทรัพย์รู้ไหมครับ อันนี้พี่ทำอะไรอยู่คะ
กากากากิน
อ๋อก๊าซอันไหนก๊าซ
กาล
อันนี้ก๊าซ
ี
ไหน โอ้ พี่ทำอะไรอยู่นะ
กินก็
อ๋อ พี่กินข้าว ใครเป็นคนทำให้พี่กิน
ยากิน
ใครทำให้พี่กิน
ยากิน
อ๋อ ยายกินด้วย แล้วมีอันไหนอีก
ชาม จะมาทำเอง
ค่ะ อ๋อ ทำเอง ใครเป็นคนทำเองครับ
จะทำเอง
อ๋อ อันนี้ยายทำเอง อันนี้ยายทำให้ดูใช่ไหมครับ อ๋อ ทำให้ดู อ่ะแล้วอันไหนอีก อันไหนอีก มีอันไหนอีก อ๋อ อันนั้นพี่กำลังทำอะไรเนี่ย พี่กำลังทำอะไร รู้ไหมเนี่ย อ่านให้แม่ฟังสิ
กา
อ๋อ มันขาด อ่ะ โอเค ขาด ขาดก็ไม่เอา ขาดก็เปลี่ยน ขุมทรัพย์ทำขาด
แย่งพี่
อะไรทำไม
แย่งพี่ แย่งพี่
อ๋อ จะเล่นกับพี่ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ จะเล่นกับพี่ แล้วพี่เล่นด้วยไหมครับ
แย่งพี่
พี่เล่นอะไร
เล่น
พี่เล่น
เล่นเล่นพี่
ไหนพี่เล่นอันไหนอยู่
เล่นนี้
อ๋อ พี่เล่น iPad อยู่ใช่ไหม พี่เล่น iPad อยู่
เล่น เล่นเผ็ด
แล้วยังไงอีก แล้วแม่ทำไมเนี่ย แม่ทำไม
แม่นี้
แม่ทำไม
หนูเล่นพี่
อ๋อ แม่ดุพี่ ใช่ไหม
จบพี่
ทำไมต้องดุพี่ล่ะ ทำไมแม่ถึงดุพี่ครับ
จบ ไป ดูไป
ดุแม่ไปยังไงล่ะ แม่ไปอะก็ดุพี่เนี่ย อันเนี้ยดุทำไม ทำไมต้องดุด้วย
จุด
เพราะว่าพี่ดูคลิปเยอะใช่ไหม
ขีโด
ดูคลิปเยอะเนี่ย
คีโบ
เออ
เจคีโบ
เออแม่ดูคลิปนี่แม่บอกว่าห้ามดูคลิป
ตัด
อันนี้พ่อทำอะไรอยู่
โบ ตัด
อ๋อพ่อกำลังตัดต้นไม้อยู่ใช่ไหมครับกำลังตัดหญ้าอยู่
ตัดจ้า
แล้วพ่อบอกให้พี่ทำอะไรเนี่ย พ่อบอกพี่ให้เอาอะไร รู้ไหม
โยตัด
เออแล้วพ่อทำอะไรเนี่ยพ่อบอกพี่ว่าอะไร
ตัด
รู้แล้วว่าพ่อตัดอยู่แล้วพ่อบอกให้พี่ทำอะไรเนี่ย
ตัด
พ่อให้พี่ไปหยิบอะไร
ไม้
ฮะ
ตัด
ตัดต้นไม้อยู่ใช่ แล้วอันนี้
ไม้ อยู่
แล้วอันนี้พี่จะ
นี่
พี่เอาอะไรเนี่ย
อัน
อันนี้ อะไรเนี่ย นี่ขุมทรัพย์พี่ถืออะไรอยู่ อันนี้ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ครับอันนี้พี่ถืออะไรอยู่ครับนี่หนู ขุมทรัพย์อันนี้เป็นอะไรเนี่ย รู้ไหมโอ้นี่อันนี้พี่เป็นอะไรคะ ขุมทรัพย์ครับอันนี้พี่เป็นอะไรครับ เนี่ย
ผี
พี่เป็นผี อันนี้แล้วยังไง ไม่อ่านแล้วเหรออันนี้อ่านอันใหม่ละ อ่ะเก็บอันนี้เก็บอันนี้เก็บอ่านอันนี้อ่านอันใหม่ อ่านอันใหม่
ไม่
อ่านอันใหม่ดีกว่า
อันใหม่
อ่านอันใหม่
ขาด
อ่านเอาวางไว้อ่านอ่าน อันไหน
ขาด
นะครับ อ่านอันไหน
อดชวน อดชวน
อ๋อพี่ต้องพี่ปวดฟันใช่ไหม อันนี้อะไร
ไป ออก
อันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้อะไร
ออก
อันนี้อะไรเนี่ยพี่ทำอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
ออกมา
อันนี้คืออะไร
ออก
อันนี้คืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ทูสอะไร
อดบัด
อันนี้ทูสอะไรนะ
ชูบัด
แล้วอันนี้ล่ะ
ชู บัด
อันนี้ toothbrush แล้วอันนี้ tooth อะไร
สี ชัว บา
toothpaste
เพชร
โอเค นี่อันนี้อะไรนี่เนี่ย
กุจาน
ใช่ขุดฟัน อันนี้คือใครเป็นคนขุด
บา
ฮะ
กุด
อ๋อแมงกินฟันขุดฟันพี่ใช่ไหมเพราะพี่กินอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร
ขุดเอ็ด
พี่ ขุดแรด
ขุด
โอเคพี่กินช็อกโกแลตมากแมลงกินฟันก็เลยขุดฟันพี่เลยใช่ไหมเนี่ยตอนพี่นอนเนี่ยแมลงกินฟันก็ขุดฟันพี่
พี่นอน
แมลงกินฟันก็ขุดฟันพี่เลยใช่ไหม ใช่ไหมครับ ขุดฟันเลย เนี่ยพอขุดฟันเสร็จปุ๊บแล้วพี่ก็ปวดฟันมากเลยใช่ไหมครับ เนี่ยปวดฟัน แล้วปวดฟันเสร็จแล้วพี่ไปไหนต่อ พี่ทำอะไร
หมอฉีดหมอบาด
อ๋อ หมอฉีด หมอฉีด ฉีดตรงไหน
หม
หมอฉีดตรงไหน
บาด
อ๋อ หมอฉีดตรงปาก นี่ แล้วพี่เอามาทำอะไรอีก อันนี้ทำอะไร อันนี้ทำอะไรครับ Koomsup เนี่ย
สิงหะ
อ๋อ เอาอะไรทิ้งอ่ะ
เบคาน
แปรงฟัน ฟัน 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 เป็นสิ่งสำคัญต้องแปรงทุกวัน ตื่นนอนก็ต้องแปรงฟัน เพราะแปรงฟันสะอาดจังใช่ไหมครับ แล้วก็ก่อนนอนก็ต้องแปรงฟัน เพราะแปรงฟันสะอาดจังนี่เห็นไหม พี่แปรงฟันแล้วพี่ก็ทำอะไร พี่นอน ใช่ไหม
บีบีบีมัมบัม
อ๋อ นี่เห็นไหม พี่ไม่มีหม่ำๆแล้วใช่ไหม พี่แปรงฟันเสร็จแล้ว แมลงกินฟันก็ไม่มีหม่ำๆแล้วใช่ไหมครับ
มัมมัม
หม่ำๆไม่มีแล้ว ช็อกโกแลตมันหายไปหมดแล้ว เพราะพี่แปรงฟันสะอาดมากครับ นี่ นี่ อันนี้ ใครมาหาพี่
จมูกา
ใครกลับมา
กา ตานี
อ๋อ ตากลับมาตรงนี้ อ่ะ โอเค
ตา
อันนี้ใครนี่
กา
อันนี้ใคร ยายจ๋า โอ้ยยายจ๋ามีฟันไหมเนี่ย <laughs> ยายจ๋าไม่มีฟัน ยายจ๋าถอดฟันยังไง ไหนทำถอดฟันให้แม่จ๋าดูสิ เวลายายจ๋าถอดฟันปลอมอะยายจ๋าทำยังไง รู้ไหม เอาฟันยายจ๋าออกมายังไง คุณซันเอาฟันยายจ๋าออกมาดิ ยายจ๋าเอาฟันออกมาได้แล้วเนี่ย ไม่มีฟันเลยเนี่ย เห็นไหม
เป็น
Koomsup ชอบอันไหน ชอบตรงไหนครับ
ชอบ
ชอบอันไหน
ชอบมี
อ้าว จะชอบช็อกโกแลตได้ยังไงล่ะ ชอบช็อกโกแลตก็ฟันผุนะ
ตัว เอาฟัน
ใช่ ชอบช็อกโกแลตก็ฟันผุมาก ขุมทรัพย์ไหน bat live in the cave อยู่ไหน bat live in the cave อยู่ไหน มีไหม ไหนไปเอา bat live in the cave ให้แม่จ๋าดูสิ แม่ไม่อ่านอันนี้ละ อยากอ่าน bat อะ bat อยู่ไหน
เป็นฟัน
อ่ะแปรงฟัน อ่ะไปเอา bat ให้แม่หน่อย อันนี้เล่มนี้อ่านเสร็จละ อ่ะ เอา bat ให้แม่หน่อย อ่ะ ไปหยิบ bat ให้แม่หน่อย มีไหมอ่ะ ตรงนั้นมี bat ไหม ขุมทรัพย์ครับ bat live in the cave อะมีไหมครับ เอา book ให้แม่ก่อน อันนั้นอะไรอ่ะ อันนั้นอะไรครับ Koomsup give me a book please Koomsup ครับ give me a book please แม่เอาแม่ยังไม่ได้อันนี้หรอก แม่ยังไม่สอนคีย์บอร์ดหรอก เดี๋ยวค่อยสอนอ่ะเก็บไว้ก่อน เอาไปเก็บไปเอาคีย์บอร์ดไปเก็บก่อนนะครับ ไปเอาคีย์บอร์ดไปเก็บก่อนไป เดี๋ยวค่อยเรียนคีย์บอร์ด เดี๋ยวค่อยเรียนคีย์บอร์ด Space bar อยากเรียนคีย์บอร์ดก่อนละครับ อ๋อ space bar โอเค อันไหน enter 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 อันนั้น space bar ครับไหน enter no enter ครับ enter enter จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอา enter ให้แม่ก่อน อ้าว ลืมแล้ว ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้สอนนานใช่ไหม ลืมแล้วใช่ไหม นี่ อันนี้ enter นี่แม่จะบอก นี่ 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 อันนี้ นี่ นี่ อันใหญ่ๆ นี่ enter ตึ๊บตึ๊บอันนี้ก็มี enter เล็กๆ ตึ๊บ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 เหมือนกันเลย ดูหน้าเหมือนกัน enter เหมือนกัน enter space bar นี่ อันไหน up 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 อันไหน up อ้าว ตด <laughs> ตด Koomsup ตด อ่ะแม่ไปเอา book นะ Koomsup แม่ไปเอา book นะ ได้ไหม
ไม่ได้
ไหน book อันนู้นอะมีไหม มี book ไหม ไปเอา book นี่ book ที่มี lion ด้วยอะได้ไหมครับ อันนี้ไปเก็บ อันนี้ไปเก็บก่อนแล้วไปเอา bat มาให้แม่จ๋าไป อันนี้ไปเก็บก่อนนะครับ อ่ะแล้วเอา bat ให้แม่ด้วย อ่ะไหนอันไหน bat bat อยู่เล่มไหน bat อยู่เล่มไหน มีไหมเจอ bat ไหมครับ Bat live in the cave ครับ มีไหม ไม่เรียนแล้วเหรอ ไปกันดีกว่า อ่ะบ๊ายบายก่อน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe Koomsup ด้วยนะครับ บ๊ายบาย